เดินทางไปตามความฝัน บุกบันตะลุยไปข้างหน้า เรื่องราวมากมายนานา จะตามไปหาในทุกแห่งหน
ให้เอาน้ำกรดใส่
เออน้ำกรด
ไปเสาะ
หยอด
ไปหามาบอก ทุกเรื่องที่คนเล่าขาน เรื่องจริง
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ขอคนเดินทางอยู่ท่ามกลางสวนยางของคุณพี่บุญจันทร์ วันนี้ก็เผอิญมาเจอคุณพี่บุญจันทร์ก็กำลัง ทำก้อนยาง
ใช่
เอ๊ะปกติผมไปทางใต้คุณพี่ ไปทางใต้นี่เห็นเขาจะทำเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นไอ้ไอ้การทำยางที่จะขายนี่เขาเขาทำกันกี่อย่าง
สองครับ ยางแผ่นกับยาง
คือแบบ ยางก้อนเนี่ย
ก้อน ใช่
ไอ้ไอ้ที่เขาเรียกว่าขี้ยางขี้ยางเนี่ยอืม
ใช่
ไอ้ความแตกต่างระหว่างยางแผ่นกับยางก้อนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ยางยางแผ่นใส่แรงงานเยอะ คนเยอะ
อืมลงทุนเยอะว่างั้นเถอะ
ใช่ลงทุนเยอะ
ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไร
ใช่
แต่ว่า
เครื่องละสี่หมื่น <laughs> ใช่
โอ้ไอ้เครื่องรีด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 แผ่นยางอืม
เครื่องละสี่หมื่นกว่า
อืม แล้วแล้วอย่างยางยางก้อนเนี่ยเราก็
น่า
มาทำในถ้วยเลย
ใช่
อืม แล้วไอ้การที่เราจะทำให้เป็นก้อนอย่างนี้จากที่มันเป็นน้ำยางเนี่ย เราใช้อะไรไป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 ทำมันมันถึงเป็นก้อนขึ้นมาอย่างนี้
น้ำกรดครับ
ใช้น้ำกรดเหรอ
ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้คือน้ำกรด
ใช่น้ำกรดช่วย
โอ้ ไอ้น้ำกรดที่ โดนผิวคนมันไหม้ เป็นแผลเวอะหวะเลย
ใช่
แล้วแล้วอย่างอย่างไอ้ปัญหาที่มันเกิด กับต้นยาง กับต้นยางเนี่ย เมื่อเราใช้น้ำกรดนี่มันมันคืออะไร
ใช้น้ำกรดอายขึ้นจับนี่ขึ้น
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้น้ำกรดมันจะขึ้น
ใช่ใช่ขึ้นหน้า
มันจะทำลายผิวของต้นยาง
อืมผิว
อืม
ต้นยางนี่ผิวมันจะเหลือนิดเดียว
อืมอืม
อืมเหลือนิด กรีดออกนี่เหลืออยู่นิดนึง
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ น้ำกรดอายน้ำกรดขึ้นมันก็จะจับขาดแบบนี้
โอ้ที่เรามองเห็นนี่คือผิวเสียนี่ใช่ไหม
ใช่คือผิวเสีย
ผิวเสีย คือคือถ้าเผื่อผิวยางเสียยังไงหมายถึงว่าเราจะกรีดไม่ได้แล้ว
กินไม่ได้
เป็นแผลเป็นแล้ว
เป็นแผลแล้ว
โอ้เป็นแผลเป็น
อ่าอย่างนี้กินไม่ได้อีกเนี่ยเนี่ย
อืม
กินไม่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้คือผิวเสียแล้ว
เนี่ยผิวเสียแล้ว
เหมือนกับคนที่เป็นแผลเป็นนะ
ใช่
สีแดงๆที่เรามองเห็นนี่คือ
<laughs> สี
ไอ้นี่ที่แดงๆที่
ปูนแดงเออเขาเรียกเออ
คือปูนแดง ปูนแดงนี่เราเรา เอามาทาเพื่ออะไร
กันเชื้อรา
อ๋อกันเชื้อรา
ที่ฝนตกไง
เออเออเออ
ฝนตกมาหน้าหน้ามันจะดำ
อืม
อ่ามากัน
มันจะเป็นไอ้ราดำลงใช่ไหม
เออราดำราดำแล้วก็กินลงมาเรื่อยลงมาเรื่อย
อืม อืม เอ่อระหว่างทำยางก้อนกับทำยางแผ่นอันไหนราคาดีกว่ากัน
ยางแผ่นราคาดีกว่า
อืม
แต่ใช้คนเยอะและใช้เงินเยอะ
แต่ว่า ลงทุนเยอะกว่า
อยากเออลงทุนเยอะกว่าอันนี้ไม่ได้ลงทุน
อืมอืม อันนี้อันนี้เราก็พอพอเราผสมด้วยน้ำกรดเรียบร้อยเสร็จปั๊บเราก็เอาไป
อ่า อ่าไปคนก็เสร็จแล้ว
เออแล้วก็เอาไปขายได้เลย
อืมได้เลย
ลักษณะการขายนี่คือการขายไปไหนประมูลกันหรือว่า
ขายประมูลแต่ก่อนขายให้พวกพ่อค้า
อืม
แต่นี้เขามีประมูลเลยไปขายประมูลน้ำเขา
อ๋อเป็นเป็นชมรมยางเขางั้นเนี่ย
เออไปชนมยางเข้าชนมยางน้ำเขา
อื ม ปกติยางพาราอ่าที่พี่ปลูกมาเนี่ยเออสักกี่ปีถึงกรีดได้
เจ็ด
เจ็ดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปี แต่ทั้งใต้ประมาณสี่ปีห้าปีเนาะ
ใช่
ไอ้พันยางที่ที่เราใช้นี่คือ
หกศูนย์
หกศูนย์เนี่ยไม่ใช่สองห้าหนึ่ง
ไม่ใช่
แล้วการปลูกยางพารานะยางพารานี่ปัจจุบันนี้พี่บุญจันทร์ใช้ ใช้สารเคมีอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไง พวกปุ๋ยพวกอะไรต่ออะไรที่บำรุงต้น
เออใช้ ใช้บ้าง
อ๋อใช้บ้างอืม แต่ว่าส่วนมากจะเป็นสารเคมี
ส่วนมากสารเคมี
ผลที่มันเกิดเป็นยังไงเนี่ย
มัน ใส่ปุ๋ยเคมีมันก็ ถอดยอกไปยังไง
เออ อืมที่ที่ที่เราใส่
เออใส่ปุ๋ยเคมี
ที่เราใส่ปุ๋ยเคมีนี่ไหม
ใช่
อืม แล้วได้สังเกตหน้าดินบ้างไหมคะว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อืม
ไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกต
น่าไม่ได้สังเกตดู
หน้าดินถ้าใส่สารเคมีหน้าดินมันจะแข็งขึ้นเนาะ
อืม
เออใช่
แล้วมันจะทำให้ดินเสียลงไปเรื่อย
อืม ใช้สารเคมีเนี่ยพี่พี่บุญจันทร์ ปัญหาที่ที่มันตามมาพี่พี่บุญจันทร์ได้สังเกตเห็นไหมว่ามัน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 เกิดยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้าง กับตัวเราเองกับต้นยางของเรา
<laughs> ไม่ไม่ค่อยจะสังเกต
ไม่เคยได้สังเกตเท่าไหร่
เออไม่เคยสังเกต
พี่พี่สังเกตหน้าดินดูไหม
เออ
หน้าดินเนี่ยนะ
ๆจะแห้ง
อืม
มันจะแห้งมันจะแข็งนะ
อืมใช่ใช่
ปกติที่เออแต่ก่อนพี่บุญจันทร์ทำ ทำสวนยางใหม่ๆเนี่ย ยังไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ย สัตว์ใต้ดินเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามีนะ
อืม มีไส้เดือนเออ
อืม เออพวกไส้เดือนไส้เดือนจะมีนะ
เออใช่
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
ช่วงนี้ไม่มีอ่ะ
<laughs> ตอนนี้มันหายหมด
หายหมด
เพราะสารเพราะสารเคมีมันทำลายหมดสารตกค้างทั้งหลายมัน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 ทำลายหมด
ไปเที่ยวเออ ไปเที่ยว
แล้ว
แต่ก่อนเยอะได้นี่
อืมแล้วปัญหาที่ที่ที่มันเกิดเชื้อโรคที่มันเกิดกับยางพารานี่คือคืออะไรฮะ
ส่วนมาก
จะเป็นพวก
เออเป็นเป็นแผลนี่แหละ แล้วก็ หน้าฝนอ่ะหน้าฝนในช่วงนี้
จะเป็นแผลเป็น
อ่าจะชอบเป็นแผล
แผลเป็นนี่มันเกิดจากมันเกิดจากอะไร
จากน้ำกรด
จากน้ำกรด
ใช่ เชื้อราขาว
อืมราขาวราดำเนี่ยมันมันคือยังไง
ราขาวยางไม่ออกเลย
มันจะ
เออมันจะกินเออมันจะหยุดเออหยุดราดำนี่กินเข้าไปเรื่อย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 
หยุดหยุด อืม ยาดำนี่มันจะทำให้ผิวผิวนี่แตกป่ะ
แตก
อ่า
แตกเหมือนกัน
อืม คือคือราขาวและราดำนี่เป็น เป็นเรื่องที่ เอ่อเกษตรกรสวนยางประสบปัญหามากเลย
อืมใช่
อืม
ตกใจมาก
อืม เพราะว่าผมผมเคยไปเจอราดำมันลงราก
อืมใช่
ตายทั้งต้นเลย มันกินตายทั้งต้นเลยมันกินเข้าลำต้นเลยเรียบร้อยเลยตายทั้งต้นเลยปกติแล้วพี่บุญจันทร์ใช้
อืม
ปุ๋ยเคมีเนี่ย เอ่อ นอกจากใช้ปุ๋ยเคมีแล้วสารเคมีอย่างอื่นที่ใช้มันมีอะไรบ้างฮะ
มีปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์
เออปุ๋ยปรับพื้นดิน
แล้วแล้วก็เคมีอย่างอื่นบ้างไงที่ป้องกันเชื้อราพวกอะไรแบบนี้
ยังไม่ได้ใช้
ส่วนมากจะเป็นปูนแดง
เออปุ๋ยแดง
อืมจะเป็นปูนแดง
ปุ๋ยแดงมากกว่า
อืม ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีเนี่ยใช้ปกติแล้วใช้ประมาณไอ้กระสอบราคาเท่าไหร่ตอนนี้ที่ใช้ ใช้สูตรเลย
สูตรเลย
สิบห้าสิบห้าป่ะ
ไม่ใช่ ปุ๋ยยางโดยเฉพาะอะเขาเออใช่
ปุ๋ยยางโดยเฉพาะเลยเออโดยตรงเลย ก็เอ่อกระสอบเท่าไหร่ ห้าสิบโลเนี่ย
แปด แปดร้อยถึงพัน
แปดร้อยถึงพันโอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวขอคนเดินทางจะแนะนำให้พี่บุญจันทร์ แค่ปุ๋ยหนึ่งกระสอบนะ
ครับ
ปุ๋ยหนึ่งกระสอบแค่ร้อยเดียว <laughs> คุณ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 เล็กแนะนำดูดิ
เดี๋ยวแนะนำ แนะนำไคโตซาน ไคโตซานซีซั่นไคโตซานเนี่ยค่ะ
ครับ
กับ ซีซั่นนาโนพัทนะ มันจะเป็นชีวภาพ ซึ่งจะไม่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้หน้ายางของพี่เนี่ย น้ำยางไหลดีด้วย
อืม
นะคะ
มันจะป้องกันเชื้อราด้วย
อืม
ตัวไคโตซานเนี่ยจะป้องกันเชื้อรา
อืม
เพราะว่าราทุกประเภท ตัวนี้
อืม
แต่ว่า วันนี้เอามาแนะนำให้พี่บุญจันทร์
ครับ
ได้รู้ <laughs> ไม่ได้เอามาขายนะ
ครับ <laughs> แล้ว
เอามาแนะนำให้รู้
ที่ไปซื้อไปซื้อที่ไหนครับเนี่ย
นะฮะ
อ่าสมมุติว่าอยากได้
ก็โทรเข้าไปที่ที่บริษัทเลยฮะ
ที่บริษัทค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะทิ้งนามบัตรไว้ให้โทรเข้าไปที่เพราะว่าเพราะว่าไอไอไอตัวนี้อย่างอย่างตัวไหนขอดูตัวนาโนดิ
นาโนปลูกเล็กอยู่นะ
ที่เป็นเม็ด ที่เป็นเม็ด เดี๋ยวจะอธิบายให้พี่เขาฟัง อย่างตัวนี้พี่ ไอตัวนาโนตัวนี้ มันเป็นแคปซูลมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของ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 เกษตรโลก
ครับ
ซีซั่นนาโนพลัสเนี่ยซีซั่นนาโนพลัสเนี่ยมันเป็นชีวภาพ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ทางด้านการเกษตรของโลก ไม่ใช่ของไทยนะของโลก ซึ่ง ในอนาคตต่อไปนี้ เอ อี ซี เปิดปีห้าแปดเนี่ย เขาจะทำให้พื้นที่ของอาเซียนทั้งหมดเนี่ย ให้เป็นพื้นที่ของชีวภาพ คุณค่าของธาตุอาหารเทียบเท่ากับปุ๋ยหนึ่งกระสอบ ตัวนี้
ครับ
ซึ่งซึ่งตอนนี้ตอนนี้ ทั่วโลกก็กำลังอย่างอิสราเอลอิสราเอลทำไมถึงปลูกพืชกลางทะเลทรายได้ก็เพราะตัวนี้ แคนาดา ปลูกพืชท่ามกลางแผ่นน้ำแข็งก็คือตัวนี้ก็คือตัวนี้ตัวนี้นะมัน มันมีคุณค่าคุณค่า อาหาร เท่ากับปุ๋ยเม็ดหนึ่งกระสอบเราซื้อแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแต่ว่านี่ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยบาท นะแต่ว่าถ้าเผื่อซื้อจากบริษัทถูกไหมนี่ แล้วสิ่งที่สำคัญคืออะไรนะพี่ มันเป็นชีวภาพ มันปลอดภัยกับเราผู้ใช้แล้วก็ดินที่เราตายไอ้ดินที่มันตายที่มันแข็งกระด้างที่ไม่มีสัตว์ที่ที่ไม่มีสัตว์ใต้ดินอยู่นะ มันจะกลับมีชีวิต ดินมันจะกลับฟื้น ดินร่วนซุยดินมีชีวิตพี่เอาเมล็ดพันธุ์อะไรโยนไว้มันก็เกิด แต่ว่าดินตายเนี่ยพี่สังเกตไหม พี่บุญจันทร์ใช้สารเคมีทุกปีพี่ต้องใช้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นจะไม่ได้ผลเท่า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 เดิม
เออใช่
นะต้องใช้เพิ่ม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 ขึ้นทุกปีใช่ไหม ผลสุดท้าย เงินทั้งหมดที่ทำได้ค่ายาง ก็ไปจ่ายให้กับกับปุ๋ยหมด <laughs> ให้กับบริษัทปุ๋ยหมด
วันนี้ซีซั่นก็เลยนำสิ่งที่ดีกว่ามาแนะนำให้นะคะ
อืม
ก็ เดี๋ยวจะลองทดลองให้พี่พี่บุญจันทร์ใช่ไหมลองลองดูว่ามันใช้ดียังไงนะคะ
เนี่ยพี่บุญจันทร์ เนี่ยแค่นี้พอ ก็ยังเหลือเหลือที่จะฉีดพ่นได้อีกตัวนี้ และหลังจากนั้นเราก็ เนี่ยไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยแค่นี้เอง เราก็ฉีดตามเนี่ย มันจะปรับสภาพหน้ายางของเราให้ประสานแผลเร็วขึ้น เอ่อแล้วก็หน้ายางเวลาเรากรีดมันก็จะกรีดง่ายเพราะมันจะนุ่ม เราฉีดรอบ รอบโคนทั้งหมดฉีดพ่นรอบ รอบตามตาม
ลำต้น
ตามลำต้นแล้วก็รอบรอบทรงพุ่มรอบรอบทรงพุ่มแต่ครั้นี้ว่าจะให้ดีได้ร้อยได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าเกิดเราติดเครื่อง ฉีด ใหญ่ฉีดให้ถึงยอด ฉีดพ่นให้ถึงยอด มันจะช่วย หนึ่งมันจะช่วยยับยั้งเชื้อรา ราขาวราดำไม่ได้กิน สองไอ้พวก ไอ้พวกแมลงที่มันมันมาเป็น เป็นศัตรูกับต้นยางของเราเนี่ย ก็ ไม่มารบกวนเพราะว่าตัวไคโตซานเนี่ย ตัวซีซั่นไคโตซานมันจะมีกลิ่นของแมลงปีกแข็ง แมลงปีกแข็งนี่มันจะจับแมลงที่เป็นศัตรูพืชกินเป็นอาหาร มันจะติดอยู่ตามลำต้น มันจะติดอยู่ตามใบ พอพวกแมลงพวกนี้บินมา ได้กลิ่นมันก็จะบินหนีไป มันจะขับไล่โดยโดยปริยายคือลักษณะแบบธรรมชาติบำบัดธรรมชาติอะ ธรรมชาติบำบัดเดี๋ยวจะฉีดพ่น เอ่อฉีดพ่นให้ ให้ให้พี่บุญจันทร์
ฉีดเฉพาะช่วงลำต้นนะคะ
ฉีดเออ เออฉีดฉีดฉีดพ่นฉีดพ่นแล้ว พอมันเริ่มแห้งพี่บุญจันทร์จะเห็นจะเห็นเห็นเปลือกยางมันเต่ง มันตึง <laughs> จะเห็นด้วยด้วยตาตัวเองเลย เดี๋ยวพอพอมันแห้งปั๊บจะจะสังเกตเห็นเลย
เดินทางไปตามความฝัน บุกบันตะลุยไปข้างหน้า เรื่องราวมากมายนานา จะตามไปหาในทุกแห่งหน ไปเสาะไปหามาบอก ทุกเรื่องที่คนเล่าขาน เรื่องจริงเรื่องในตำนาน สื่อสารบอกต่อกันไป
ปกติไอ้ปกติเนี่ยพวก
โบยบินดังนกเสรี
พวกแมลงอะไรที่ที่ที่มันรบกวนยาง
โลกนี้กว้างใหญ่ยิ่งนัก
พวกหอยไหมไอ้หอยทากนี่ป่ะ
ย่ำไปไม่เคยหยุดพัก
เออหอยทากตัวเล็กไงนะ
ออกเดินค้นหาความจริง
มา
ประกาศให้โลกได้
อืม
ดูดน้ำยางเราออก
รู้
อืม
ความจริงซ่อนอยู่มากมาย
มันจะดูดกินน้ำยาง
น้ำน้ำใสแบบนี้ไหม
ธรรมชาติ
เออเออ
มันจะดูดหยุดเลย
งดงามเพียงไหน
อืม
หยุด
ลุยไป
หยุดทันทีเลย
อืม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 
เปียก
ขอคนเดินทาง
ชอบ
แสงตะวัน
มันจะช่วยมันจะช่วย
ที่ปลายขอบฟ้า
ปรับ มันจะช่วยปรับตรงนี้
โอ้ฉีดเยอะๆได้ฮะฉีดเยอะๆได้
อืม
เราก้าวไป
นี่ทางด้านนี้พี่ ทางด้านนี้
หนทางพิสูจน์คน
ถ้าก็ พอมันได้กลิ่นมันก็
โลกพิสูจน์ใจ
ไม่ไหวแล้วไปแล้ว
สองเท้าก้าวไป
<laughs> ไปหากินต้นอื่น
ขอคนเดินทาง
ใบถ้าเผื่อ ฉีดถึงได้นะพี่นะพี่บุญจันทร์ถ้าฉีดพ่นถึงได้ฉีดพ่นที่ใบได้ด้วยเลย อ่าเท่าที่ได้ อ่าอ่าอ่า
แสงตะวัน ที่ปลายขอบฟ้า
เราจะเห็นความแตกต่างต้นนี้ต้นเล็กที่สุดด้วย
หัวใจแรงกล้า
นะต้นนี้ ต้นที่เป็นต้นที่เล็กที่สุดด้วย
ใช่
เราจะเห็นความแตกต่าง สักพักนะพี่บุญจันทร์ พอพอมันเริ่มแห้งนะ แล้วพี่บุญจันทร์มาสังเกตดู สังเกตดูที่ผิวเนี่ย เราจะเห็นว่าเผิวต้นยางที่ไม่ได้ฉีดกับผิวต้นยางที่ฉีดเนี่ย มันจะมันจะแตกต่างเลยอันนี้มันจะเต่งเหมือนมันเหมือนกับมันชุ่มน้ำอ่ะ เหมือนกับมันชุ่มน้ำ เหมือนกับมันชุ่มน้ำมันจะเต่งมันจะ มันจะดูแบบมีน้ำมีนวล ก็เลยเหมือนกับผิวสาว <laughs> เหมือนกับผิวสาวเนี่ย พี่บุญจันทร์รอบรอบโคนนั่นได้เลยพี่บุญจันทร์ฉีดพ่นได้เลย มันจะปรุงปรุงสภาพดิน มันไปสัมผัสราก อืม เปียกๆเลย เพราะปกติว่าไอ้ทางอีสานนะเขาเขาใช้แปรงนั่นเลย <laughs> ใช้แปรงทาสีอ่ะ
ให้โลกได้รู้
ปุ๊บแล้วก็ทาเลยหน้ายาง
ว่าความจริงซ่อนอยู่มากมาย ธรรมชาติงดงามเพียงไหน ลุยไป
เออเออนั่นแหละ
ขอคนเดินทาง
ทั่ว
แสงตะวัน
เดี๋ยวมันก็จะฟื้นให้พี่ได้
ที่ปลายขอบฟ้า
พื้นที่
หัวใจแรงกล้า เร่งเล้าก้าวไป หนทางพิสูจน์คน
มันจะนั่นไง เอาเอาใส่หน่อย
โลกพิสูจน์ใจ
ไอ้ที่เป็นทางทางเนี่ย
สองเท้าก้าวไป ขอคนเดินทาง เดินตามหัวใจ ขอคนเดินทาง
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ข้อคนเดินทางก็อยู่ท่ามกลางสวนยางของคุณพี่บุญจันทร์เนาะ คุณพี่บุญจันทร์ ซีซั่นไคโตซานซีซั่นนาโนพลัสไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราสวนปาล์มสวนผลไม้หรือพืชผักทุกชนิด ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ใช้ได้หมดครับ ใช้ได้หมด เพราะว่าในหนึ่งแคปซูลคุณค่าของธาตุสารอาหารเทียบเท่าปุ๋ยหนึ่งกระสอบ เรามาทดสอบมาทดลองปัญหาที่พี่บุญจันทร์ เจอก็คือไอ้น้ำกรด ที่ผสมก้อนยาง มันขึ้นทำลายหน้ายางจนยางกลายเป็นแผลเป็นเมื่อเกษตรกรสวนยางเกษตรกรสวนยาง ยางหน้ายางกลายเป็นแผลเป็น แผลไม่สนิท เปลือกยางไม่สนิทก็ไม่สามารถที่จะกรีดยางก็คือหมดผลผลิตไป เพราะฉะนั้นต้องเอาซีซั่นไคโตซานและซีซั่นนาโนพลัสเข้าไปช่วยในการประสานแผลประสานแผลของเปลือกยางนี่ที่เรากรีดเนี่ยให้มัน ประสานกันสนิทเร็วขึ้น ครับ ซีซั่น นำสิ่งที่ดีกว่า มาสู่เกษตรกรแบบยั่งยืน ดีกว่ายังไงยั่งยืนแบบไหนเพราะว่า ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับเกษตรกร ปลอดภัยกับผู้บริโภคและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจากเราคอคนเดินทางครับ
ขอคนเดินทาง